ขออนุญาตกรีดจักบาทซ้ำเถอะเถาะผู้หน้าโพนว้า
ป้าดโต
ยคุณพี่คะ
โอ
โอ้ยคุณพี่
้ โชคดีโชค
ปาดเพื่อปาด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 อีพออีแม่คอยพูดน่ะ
ปาดปาด ปาด
ปาดทั้งพูดน่ะโป้ยคุณพี่คะคุณพี่คะบอกแล้วว่า
บอกแล้วว่า
มากับคุณพี่น่ะ
มากับคนโชคดี
มากับคุณพี่นะไม่ต้องห่วงพูดน่ะ
ไหมน้าจอยน่ะโชคดี
ปาด ปาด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 โอ้โหเจอแจ็คพอตพ่อแม่พี่น้อง
อืมแจ็คพอตก่อนกลับบ้านพอดี้
มาเบิ่งทางพี่จ้ะ โอ พี่น่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจอแจ็คพอตพูดอ่ะไหลย่ามาหอดพี่แป๊บนะ
ไปเหยียบมันนะนะไปเหยียบมันให้หยังเนี่ย
โอ้ยคุณพี่ค่ะโอ้ยพี่น่ะโอ้ยว้ายมีแต่ดอกงามๆพี่น่ะ
ปาดพุ่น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 
เต็มอยู่ประเทศนี้คุณพี่เอ้ย
พุ่นพุ่นพุ่นเออ
พูดนะเต็มอยู่ค่ะ เป็นช่อเป็นช่อโอ้ยคุณพี่ก็มาปลูกไว้ฐานน้องดีแท้ ว้าย ไม่อยากจะคิดสงสารขอคิดจากบาทสมเถอะ
กระเดีย
ป๊าดพูดนะ เจอแจ็คพอตจนได้โอ้โห ต้นไม้บ้านในตายพวกเจ้าก็มาเกิดน้ำกระเจ้าเนาะพูดนะ โอ้ยพูดนะโอ้ยเสียจังเดี๋ยวมันมืดเนาะคุณพี่เนาะ
มันมืดเลย
โอ้ย
แต่กล้องมันจะวางอยู่
ค่ะพูดนะ เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่โอ้ยโอ้ยแจ็คพอตแตก แตกอีหลีพูดนะ ป้าตีโท
แจ็คพอตแตกก่อนจะกลับบ้าน
แจ็คพอตแตก แตกแจ็คพอตแตก อย่าหันหน้านี้แล้วหาเห็ดบ่พอวะติ โอ้ยคุณพี่เอ้ยเอาละค่ะเอาละค่ะ พี่มาเบิ่งกดสลับกอพี่พี่ละกอหนึ่ง
โอ้โห
เฮ้ย
งามอีหลีเหรอ
อันไปมุดอยู่พากันไปมุดอยู่ในป่าเอกกันหน่องพระหันหน้าเขาในใต้ต้นไม้เฮ็ดซาบลาบอยู่ เป็นแถวอยู่ เฮ้ย พุ่นน่ะ เกิดอีหลีค่ะ ปาดพี่ โอ้เราเกิดอยากใหญ่ไล่เลี่ยมาพี่น่ะ เต็มอยู่พุ่นน่ะเบิ่งนี่ขออนุญาตงัดจักบาทกันเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องพี่น่ะจะแม่นแล้วอ้วนคัก
เนาะ
เอ้ยปานปลูกไว้
งามอวบอัน
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ยสุดยอดเลย
โอ้ดอกเดียว
ใหญ่เท่านิ้วโป้มือเลย
ป๊าดดอกมัน
จะแม่นแล้วคักโอ้ยเขียดหน้าหน่อยกันอย่ามาไก่เอี่ยได้หลายเอี่ยเหยียบไตแตกเอี่ยบ่เห็นเอี่ยมืดน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย มากับคุณพี่นี่ มานอีหลีค่ะ
มาจอยนั่นแหละดวงดี
อืม โอ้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 
จอยดวงดีใช่ไหม
มันต้องมีอีกค่ะคุณพี่คะมามันลงมือเก็บกันเลยค่ะ โอ้ยเนาะ มาพ่อแม่พี่น้องน้องจอยสิผ้า ค่ะ โอ้ยประดังโป๊ะบัดหนึ่ง
เห็ดกระเทียมก็เยอะอยู่นะ
เฮ้ย จังใดคุณพี่ค่ะ จังใดคะ อืม อืม สุดยอดอีดี โอ้โห มีดคุณพี่นี่ ว่าเขาอี นี่นี่จ้ะ อืม อืม โอ้ย ขาขาวจั่วเลย พี่นะ อือหือ เอ้า มีเงาปะ ทำมือเจะคล้าของบ่ พูนะโอ้ยสุดยอด สวยๆค่ะ มืดแล้ว มาเจอเห็ดตอนสิหันหน้ากลับแล้ว วานบ่พอเห็ดแล้วว่าสั่น เห็ดแบบนี้บ่ได้เรื่องได้นี่พ่อแม่พี่น้องเลย เห็ดแบบนี้บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่องเลย บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง
หนูหนู หนูตัดเอาพูดไปด้วย
มา
มาจะลุย
<laughs> มาเอามาค่ะ
เอาตรงไหนก่อน เอาตะกร้ามาตรงนี้ ฮะ
เออจังสี่นะไข่แน่
อืม
เมื่อกี้นะงกงกเงินเงิน
อืม
โอ้สวยค่ะ
เอาเดี๋ยวตัดอันนี้ก่อน
เนี่ยนั้นเจอน้องจะตัดละตัดจัง
เนี่ย
อ๋อ
มันไม่ขี้ดิน
ตัดมันตัดคืออย่างนี้เลยค่ะคุณพี่ค่ะ
ตัดนี้ใช่ไหม
ตัดไอ้ดำๆไปเลยเพราะว่า เออ
นี่ใช่ไหม อ๋อตัดไม่สวยอ่ะ
ช่างมัน
เอาเอา สวย
นั่นละตัดจังสันละค่ะนั่นละ
อืม
นั่นละเลิศละค่ะ น้องตัดแบบนั้นไปงัดขึ้นมามันก็ขี้ดินคือเก่าปล่อยเพิ่นเป็นในเสือเป็นแนวเพิ่นไว้นี่ละจังสันละค่ะ
แมน
เลิศอีหลี
สวยมาก
ค่ะ โอ้เจอแจ็คพอตมากับคุณพี่ กำลังสวยพอดีพอดีเลย
แป๊บแป๊บแป๊บ ดูอันนี้เอาดูอันนี้
ค่ะ นั่นนั่นนะ
โอ้ยสะใจมากอันนี้ไหม
ใหญ่คักเนาะ
โอ้ยงามคักบ่ฮะ
พุ่นนะเฮ้ยพุ่นนะ สุดยอดค่ะเลือดอีหลี
คักบ่คักบ่ คักบ่คักบ่ อืม
นั่นละค่ะโอ้โห
งามคักเนาะ
อวบค่ะ อวบคักอวบแน่
เอานี่
อืม
อันนี้อ่อนๆเลย อ่อนๆ
น้องนุชเจมาพี่พี่ขาหมดยังคะเพิ่นมา <laughs> ยังยังยังเดี๋ยวสิเอาไปให้เดี๋ยวสิเอิญนั่งมาเอา
ใคร
ไอ้นุชอะ ดูคุณพี่เห็นไหมดอกเล็กๆมันนี่ ดอกนี่หน่อยกำลังเต็มอยู่เนี่ย
จ้ะกำลังขึ้น นุช
ไอ้นุชเอน้องน้องคายแหนมเห็นไหมยำแหนมข้าวคู่กันไหม
อืม
นางมากมากเด่นเนี่ยเฮ็ดอันนี้แต่ว่าจอยสิเอาไปอบไว้อยู่ อบแล้วไปจะตำเอตำน้ำพริกมันแสบเลยเนี่ย
เนาะตำน้ำพริกดิ
จ้ะตำน้ำพริก
อืม
อบยุ่มๆแล้วตำน้ำพริกเอ้ยเฮ็ดกระด้างกับเฮ็ดกระด้างเขาบ่แสบซ้ำเฮ็ดคอนสนเด้อ
ติ
จ้ะเฮ็ดอันนี้แสบกว่า
ติ
จ้ะ
ขอทาขอทา
เดี๋ยวอันนี้ก็สิไปอบลงครึ่งหนึงก็จะไปไว้จะฝากยายอ้วนแน่
ทาขอทา อืม
ฝากเมืองไทยแน่ กระตาเอามันมานำเด้อค่ะเด้อเบิ่งแป๊บหนึงค่ะเพราะว่ากระตามันบ่มานำเฮาเด้
<laughs>
<laughs> นั่นแหละอู้เลิศอีหลีค่ะ
อืม
แต่บางปาดมือเจ้าของได้อล่ะ มีดมารับคมๆพูดแล้วพูดเลย
มันอาจจะบ่พอต้องเอา เอาเนื้อคนไปนะ
<laughs> บ่กินดอกคุณพี่เอ้ย <laughs> คุณพี่บ่กินดอก
โอ้มันหลุดออกมาปลูกใหม่ๆ อืมเดี๋ยวมันขึ้นมาอีก อืม
สุดยอด ความสวยค่ะ มา
อันนี้หัวขาด
พี่ หัวขาด
อือฮึ
โอ้จังไดจังพากันมุดมาพอเนาะพี่เนาะ
อืม คน คนดวงด
เอาเตะหัวดอก
ี
<laughs>
อ้าวเตะหัวดอก
เตะดอกเคสเตะหัวดอกพันว่า <laughs> เตะหัวดอกพันนะ
เตะหัวดอก
<laughs> พ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่านย่านย่านพี่แอนเพิ่นแย่งว่าเตะหัวดอกพันว่า
โอ้
<laughs> จักว่าว่าอิหยังดอกเตะหัวดอก
โอ้ เตะหัวดอกว่าซั่นว่า
<laughs> เตะดอกเตะดอกเฮ็ดว่าเตะหัวดอก
โอ้หัวจะปวด
<laughs>
ไม่ปวดหัวนะหัวจะปวด
หัวจะปวดเลย <laughs> เตะหัวดอกหัวจะปวด <laughs> โอ้เนาะอู้เลิศค่ะ เลิศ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 
เตะหัวดอก
เตะหัวดอกกะย่านแย่งเบาเนาะ
อืม อ่าดูอันนี้ดูอันนี้
โอ้ย พูดนะ
อือฮึ
โอ้ย
ซะ คักบ่
ขาวจั่วเลยล่ะ
อือฮึ
เนื้อข้างในเพิ่นน่ะ จวดอีหลี
อืม งามคักบ่
เลิศค่ะ
เลิศซะแม่นแตน
โอ้ต่อเดียวพวกเขาได้เต็มกระตาแล้วได้หาเพชรออกจากไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง
อ้าวเตะหัวขาด
เตะหัวดอกเตะหัวขาด
หัวแบนแต่แต่ เหยียบหัวแบนแต่แต่
อันนี้ห้องงัดออกจังหน่อยวะจังไดมัน
อืม
มันหน่อยปล่อยหน่อยเดี๋ยวพวกนี้หน่อยก็สิขึ้นมาอีก ปล่อยหน่อยชอบเอา
อันนี้มันพอกินได้อยู่อัน
แน่นแมนอยู่อันนั้น เมื่อกี้เจอก็ไปงุยมันอยู่หันละ <laughs> งุยเราก็ต้องเอา
อืม
ปานเอ ปานที่เขาขายเฮ็ดเอของอี อีหยังอยู่ในร้านเวียดนามนะคุณพี่เนาะ
เออเห็ด
ไอ้ดอกบุบๆใหญ่ๆเห็นไหม
เห็ดนั่นน่ะเนาะเห็ด
เฮ็ดอีหยังดอกเขาเอิ้น
เรียกเห็ดอะไรมันมาจากเมืองจีน
โอ้ยเบิ่งดอกนี่หน่อยเพิ่นเพียเพียเพีย
อือฮึ
เอ้ยเฮาสิได้มาเก็บอีกอยู่
เออปล่อยมันมา
สองมื้อสองมื้อ
นั่นเนาะ ปล่อยมันเลย
อันนั้นปล่อยไว้ก็ได้ จักสองมื้อพุ่นอ่ะเอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น
สองมือสิพ่อเก็บป้าถูกคน
พุ่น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 
อือฮึ
ไปเอากระตาไปนำค่ะ
เอากระตามานำ
<laughs> พุ่นไปไว้ฟังทั้งพุ่นค่ะกระตา เออหันละโอ้ยโพดแล้วโพดแล้ว ฟาดเก็บไว้เก็บไว้ฟาดทั้งนี้เตะ ตัวเค็ด หัวซักหัวขวมอีกซะละ โอ้ยเบิ่งทางนี่
อืม
โพดแล้ว
โอ้ยขาบักไงนะคน ป้าขาแบบนี้เป็นตาแสบเนาะ
เฮ้ยตำน้ำพริกโอ้ยคุณพี่
เนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวจัดการนึ่งข้าวเหนียวตำเจียว สุบใส่อันบะเขือ
อืม
กับป่าว้า
<laughs>
บะเขือก็ซื้อมาแล้วค่ะคุณพี่ค่ะมื้อนี้ ซื้อมะเขือมาแล้วนะคะ ปลาก็มีแล้วค่ะ
อืม
เดี๋ยวอีน้องสิซุปซุปคุณพี่กิน นะ เอ
ตั้ง้ท่าตั้งท่าเอาอันนี้ก่อน
ย พุ่นนะพุ่นนะ วันนี้สิพามาแกะสลักขอนใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเอ้าแม่นหยังก่อคะ
เอา
<laughs> พุ่นนะเพิ่งดอกนิดหน่อยนี่เต็มทับลาบอยู่
หัวซักหัวความ
นี่กำลังสิขึ้นมาอีกเพียบ ไม่ต้องห่วงค่ะ มันมืดมันขึ้นแห้งอยู่ใต้ต้นไม้แรงขึ้นแห้งมืดคัก อะไรบ้าล่ะคะคุณพี่คะ ผู้หลุดอีหลีค่ะตำนั่นละตัดตำนี้ละงามคักค่ะ
อืม เอาท่าบ่
นั่นดอกนี่หน่อยน้องเกลือ สุดยอดนะโอ้ยขาเป็น
ขาใหญ่ เอา <laughs> โอ้ยเอาสันมีดตัดมันสิเข้าจังใดล่ะพ่อคุณเอ้ย <laughs>
พอคุณเลย
มันมืด มันมืดซะแล้ว
โอ้สุดยอดความงาม
มันมืดซะแล้วล่ะมันมันแนมบ่เห็น
แม่น จังไดก็ว่าเอา อันดอกเห็ดอิหยังก็สีดำไปเลยนิ้วมือเจ้าของ
<laughs>
พุ่นน่ะปล่อยมันไว้เฮาออกตัวพุ่นบ่
เนาะ
หืม
โอ้ยมัน อีกสองมือมาตัด ได้บ่เนี่ยเอาแต่ดอกใหญ่มันพอ
เอาแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ
เนาะ
หืม
สองหมื่นน้องจอยมาเบิ่งเด้อ
ค่ะ
เอาโอ้ย
งามแล้วงามแล้วโอ้นั่นบ่
กะว่าสอง
<laughs> เอามาค่ะคุณพี่ค่ะ
กะว่าสองมือสิให้มันใหญ่พุ่นน่ะ
มาเอามันมาซะ
โอ้ย เสียดาย กะว่าสองมือสิมาตัด
เดือดค่ะ
เฮ็ดค่อยๆนึงก็ล่วง อันนี้ สองมือมาเบิ่งใหม่เด้อ
สุดยอดของอวบ แปลกเนาะต้นไม้บ้านได้ตายมันก็เกิดเนาะ ก็แปลกอยู่อย่างเจ้าวะ ที่จริงสมัครไม่ใช่เกิดน้ำตอใหม่ไหม
อืมที่ตายแล้วเนาะ นึกขอนมา
อันนี้เขายังสดสดซิ่งซิ่งสดสดอวบอวบอันอันอยู่เลย
เออ ต้นไม้ว่าท่านตายครับ
อืม ไม่ว่าปัญญานกันเหงาเพิ่นก็เลยพาลูกพาหลานขึ้นมาอยู่เป็นหมู่
มันหนีเฮาหรอวะ มันย้านเฮาเห็น มันเลยมาเกิดอยู่หม้องนี้
ปีหน้าอยู่ปลายตาลพุ่นบัดนี้
อ่า
อุ้ยขาแม่ ขาวคัก
ไงเลย นี่ นี่ก็ใช้ได้
กรอบคักเนาะคุณพี่เนาะ
อืม นะงามคักว่ะ
อืม
โอ้คนน่ะ ตัดตื้นโพด
เป็นยังเอาไว้ยายสุวรรณแล้วมาเบิ่ง <laughs> เขาสิได้เหลือใจใครมาตัดเอาก่อนเรา
อืม
เป็นไอ้จอยแน่เลย
ป้ายมาปักไว้ที่ อวบอันอัน
สุดยอด
กรอบ
กรอบคักกันยังวะ
ปอกปอกบัดนึง อืม
สุดยอด พูดนะ
อืม
กรอบอีหลีกันยังวะ
เอา อืม ตัดไม่ถึง ปอกปอกปอกเลย เอาดอกเล็กมันไว้
จ้ะ ไปเราไปฝากทางนู้น เราไปฝั่งลาว
ไปฟังเล่า
ฝั่งลาว โอ้โห
เอาตรงนี้ก่อนเดี๋ยวจะเหยียบมัน
ค่ะ
เห็นปะ
สุดยอดของความอวบ เพิ่นชุ่มฉ่ำ
อวบอ่อนพอดีเลยยังอร่อยเลยนะ
ค่ะ
กำลังอร่อยเลย อย่าหลุดไม่ต้องหลุด มันเล็กๆจะได้เกิดมาอีก อันนี้สองวันมาเก็บ
ค่ะ กรอบดีขนาดเปาะเปาะเนาะพุ่นน่ะ
อืม ใช่ ขาวจั๊วเลย เลือกๆเอาไว้ สองวันมาเก็บ
มาพุ่นน่ะ
เอาตรงนี้ โอ้โหดูขามัน
สุดยอดเลย เฮ็ดไปเฮ็ดมาเอาละจ้ะพุ่นน่ะ เฮ้ยไต่ไฟเก็บเห็ดละบัดเทนี้
สวยป่ะ
กรอบคักกรอบแน่
เนาะ กรอบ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 พุ่นนะ ขาวจั๊วเลย ไว้อีกสองวันมาเก็บที่เหลือเด้อ
ค่ะ
มันจะได้พอดี
โอ้ย
อืม อืม
พุ่นน่ะโอ้โห
แน่นอนไหม โอ้โห นะ
สุดยอดเลย ความกรอบของเพิ่นน่ะ
อืม ขาก็เริ่ม้เทิมเลยนะ
โอ ย
อีกสองวันมาเก็บกันดอกเล็กมัน
ค่ะ
อืม
สุดยอดเลยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
อืม
ขาวจั๊วะค่ะคุณนะ
โอ้ อืม ขาก็เริ่มเทิมเลย อืม น่ากินมาก โอเคไหมล่ะนะจอย
โอเคค่ะโอเค
อืม จ้ะ
อืม
เอา
<laughs> เป็นแผงเป็นพวงเลยว่าจะ
หลุดออกมาเลย
มา ไปเอาฝั่งนู้นเรา
จ้ะ
ข้างล่างก่อนก่อนที่จะเหยียบ
ก่อนที่จะเหยียบมัน
หัวเตะหัวหลุด
<laughs> หัวขาดตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ใช่จอยเตะ
<laughs> เดินเหยียบมันเนี่ย เดินเตะมัน แล้วจอยยังมีภาพตอนที่เราไปเก็บตรงไอ้ป่ากวางไหม มันเยอะมาก
ไม่มีค่ะ
เหรอของพี่มันอยู่อีกอันหนึ่ง ได้ถ่ายไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้ได้ถ่ายไว้อยู่มั้ง ที่ว่ามัน มันเยอะมากๆเลยตอนนั้น
เยอะจริงๆแต่ต้นป่ากวาง เป็นพืชเป็นพืชอยู่
อืม
ยิ่งก็ปลูกไว้
อืม
สุดยอดเลย อวบทั้งนั้นเลย ค่ะ พูดนะเฮ้ย
ขาใหญ่ๆ ขาขาวๆ
บู
หุ่น คักปอบาน
ผูแบบนึง
อืมงามคัก
เลิศมาก
อืม
สุดยอด อวบใหญ่มาก สุดยอดเลย
อืม ขางามมาก อันนี้ไว้อีกสองวันนะ
ค่ะ เตะผูไปหนึ่ง พูนะ ใหญ่กว่านิ้วโป้งอีก สองนิ้วโป้งเลยแหละว่าสันเถอะ เลิศอีหลี
สองวันที่พอดีหรือมันจะแก่ไปหรือยังไง
อืม จ้องใจคิดว่าสองวันนี้พอดี
นั่นแหละก็อย่าลืมมาดู ไปไหมเนี่ย
จุด
สองวันมาเก็บพอดี แต่อีกคลิปหนึ่ง ไหน ก็
พอละ แต่อีกคลิปหนึ่งที่เรามา
โอ้นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้โห
โอ้โห
ขาเบลอปะละ ขาวจั๊วะเลยกรอบมาก
มาดูในกระตาด้วย
โอ้โหพุ่นน่ะ
พูนะอุ้ยเครื่องกระตาใหญ่เลย
เครื่องเครื่องกระตา
สุดยอดมีแต่ดอกสวยๆงามๆพุ่นนะจ๊ะ
เราจะถือไฟให้
เป็นหมูหมูมามาจังสี
อืม
เออจังสีพุ่นนะอุ้ยพุ่นนะ สุดยอดจะสุดยอดสวยงามอีหลี เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ได้อจ้าเด้อกราบขอบพระคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้าพ่อแม่พี่น้องพุ่นนะสุดยอดอีหลีเนาะจ้ะเนาะไปละค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ